Songkhlamahachon ขอเสนอ ตามรอยเอเซิน ศูนย์เรียนรู้เพื่อการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเมืองหาดใหญ่ ถือว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ที่บูรณาการความรู้การจัดการข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือใหม่ๆเพื่อการลำลองรูปแบบแล้วที่สำคัญก็คือว่ามีเรื่องหลักอยู่สามเรื่องคุณสมพรเหมืองทองผู้ดูแลโครงการนี้พูดให้ฟังครับ
ในส่วนของเรียนรู้และการเผยแพร่ข้อมูลที่จริงเราเราจะมีอยู่ อยู่อยู่สามเรื่องนะฮะก็มีการรวบรวมสื่อแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกแผนที่เสี่ยงภัยพวกฐานข้อมูลของลุ่มน้ำนะครับฐานข้อมูลด้านการเตือนภัยของหน่วยงานต่างๆนะฮะแล้วก็ฐานข้อมูลด้านนวัตกรรมที่จะนำไปเผยแพร่ต่อประชาชนนะครับแล้วก็การจัดทำ Google Map ซึ่ง ทางอาจารย์เทิดทูนนั่งอยู่ที่นี่ก็เป็นเป็นผู้ดำเนินการนะครับพวกบัตรโมเดลก็เป็นเอาพวก output ต่างๆนะครับพวกแบบจำลองการพัฒนาเมืองนี่ก็คือ output จากกิจกรรมนะครับ ตัวเว็บไซต์นะครับแล้วก็ตัวชุมชนเองก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะครับชุมชนที่ที่มีการจัดทำแผนแล้วนะครับอาจารย์เบนก็จะเป็นตัวหลักสูตรท้องถิ่นในการรับมืออุทกภัย นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์และก็การเผยแพร่ข้อมูลนะครับซึ่งทางพี่ชัยวุฒิเป็นผู้เป็นผู้ดำเนินการอยู่นะครับครับก็ ที่จริงแล้วกิจกรรมนี้มันมันมันจะมีจะมีเยอะมากนะครับตอนนี้เรากำลังจะมองตัวตัวเว็บไซต์เป็นหลักอยู่เป็นเป็นแหล่งเรียนรู้อยู่นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราจะทำเป็นพวก hard copy แล้วก็เอามาไว้ในห้องนี้นะบางครั้งมันมันจะไม่มีที่ นะครับก็เลยว่าพยายามเอาไปเป็นเป็น digital file แล้วก็ใส่เข้าไปในเว็บให้ก่อนทีนี้เราจะดึงมาใช้เพื่อทำ hard copy เมื่อไหร่นี่ก็ก็ก็ได้นะครับคราวนี้เรามองว่าจะทำช่องทางในส่วนของเป็นแหล่งเรียนรู้ก็คือในตัวเว็บไซต์หาดใหญ่ City Climate เนี่ยก็คือทางคุณพานุมาตรซึ่งเป็น webmaster นี่ก็เป็นผู้ดำเนินการอยู่นะครับ แล้วก็ตัวชุมชนนำร่องเองเนี่ยตอนนี้เท่าที่รู้เท่าเท่าที่ดูเนี่ยทางประธานเจริญแกก็นำเสนอเรื่องราวของชุมชนอยู่ในตัวของแผนที่เสี่ยงภัยนี้ตอนนี้กำลังจะคิดอยู่ว่าเราจะทำรูปแบบไหนดีนะครับเพื่อให้เพื่อให้ประชาชนนี่เข้าใจง่ายนะครับซึ่งก็พยายามที่จะไปเอาของแต่ละพื้นที่มาอยู่ว่าก็มาลองทำกับทางพี่สมโชคดูนะครับว่าจะใช้ตัวไหนดีนะครับในส่วนของของแผนที่เสี่ยงภัยของลุ่มน้ำของอุตภเปานะครับ
การใช้เทคโนโลยีนะครับนวัตกรรมเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆมีเรื่องหนึ่งครับที่ศูนย์เรียนรู้ระยะนี้พูดถึงมากก็คือการจำลองสถานการณ์นะครับเกี่ยวเรื่องของอนาคตว่าเมื่อมีคนเข้ามาหลั่งไหลอยู่ในเมืองหาดใหญ่เยอะขึ้นพื้นที่รับน้ำก็น้อยลงบ้านเรือนขึ้นมาแทนที่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรในการใช้เครื่องมือที่ว่านี้มาฟังครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับโยธาธิการและผังเมืองครับ วัตถุประสงค์ครับเพื่อศึกษาแนวโน้มครับการพัฒนาเมืองโดยเรื่องขนาดนะครับที่ตั้งรวมทั้งชุมชนบุกรุกด้วยรวมทั้งโครงการใหม่ๆนะครับทีนี้ต้องเรียนเป็นเบื้องต้นครับว่าโครงการนี้นี่มีมีระยะเวลาแล้วก็มี budget ในระดับหนึ่งซึ่ง budget ส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะให้ไปในเรื่องของการสื่อสารคือเป็นสื่อนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นการรวบรวมครับเอาบูรณาการข้อมูลครับในข้อสองเนี่ยจากโครงการต่างๆที่ได้ทำไปแล้วนะครับเพื่อที่จะมาสร้าง สร้างเป็นโมเดลสร้างเป็นข้อมูล database ว่าปัจจุบันเนี่ยเนื้อเมืองอยู่ตรงไหนนะครับแล้วเราก็จะไปศึกษาโดยการ survey นะครับว่าเนื้อเมืองที่จะเกิดขึ้นโครงการใหม่ๆเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไรกับตัวทางน้ำนะครับแล้วก็พื้นที่รับน้ำนะครับอันที่สามก็คือจะต้องมีการทำนายผลครับก็คือจะต้องมีการทำนายผลด้วยคณะทำงานของเรานี่นะครับเพื่อจะดูว่าถ้าเกิดกรณีนี้ขึ้นสถานการณ์จำลองที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ละสถานการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรบ้าง
อย่างหมูป่าเนี่ยผมที่ดูคือกรณีอยุธยา เมื่อเช้าผมเรียนให้อาจารย์จำเนียรทราบเนี่ยผมตั้งใจดีไซน์ floodway ตัวหนึ่ง แต่อาจารย์ใช่ไหมผมไปเจอขยะสามแสนตัน สามแสนตันสูงทั้งตึกห้าชั้นขวางทางน้ำที่จะลงเจ้าพระยาน่ะ ก็ถามผู้ว่าไม่รู้เหรอมันอยู่ในเขตอำเภอเมืองอยุธยาด้วยซ้ำไป ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นิดเดียว ผู้ว่าขับรถห้านาทีก็เห็นกองขยะสามแสนตันถามว่าเขาหยุดทิ้งหรือยังยังไม่หยุด น้ำท่วมปีกายมายิ่งกองหนักเข้าไปอีกโต๊ะตู้เตียงไอ้ฟูกที่มันเน่าๆอ่ะมากองสุมเข้าไปอีก เห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่เขาคุณอยากทำอะไรก็ทำนี่คือโมที่เขาอยากจะได้หรือเปล่า ถ้าอาจารย์มีเวลานะทำอย่างนี้ก็คือหาดใหญ่จะเอ็ดอะไรก็ช่างหัวมันนะ ต้องมาดูที่แล้วคุณจะเจออะไร น้ำจะท่วมหาดใหญ่นี่แค่สามวันแต่เป็นเดือน อย่างที่อยุธยาเจอหรือเปล่าต้องให้เขาเห็นตัวอย่างว่าคุณจะทำอะไรตามใจชอบแล้วคุณจะเจออะไร แต่ถ้าคุณมีกฎกติกาอย่างที่เราทำว่านี่คือแบบจำลองที่ดี นี่คือข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำที่มีเหตุผล นะฮะคุณไม่สามารถฝืนกฎธรรมชาติได้น้ำจากที่สูงสะเดาก็ต้องไหลผ่านหาดใหญ่ลงทะเลสาบสงขลา ให้เขาดูแบบจำลองคือหนึ่ง สอง สามอาจารย์มีเวลาก็อาจจะทำหลายๆอันมากกว่านี้แล้วก็ไปให้เขาดูนะฮะ อาจจะเชิญชาวบ้านมาดู ให้เขาเห็นเสร็จแล้วก็เอาภาพถ่ายเก่าๆนะ ปีสี่สามหาดใหญ่ยังไง ห้าสามยังไงเอาภาพมาเปรียบดูให้จุดเดียวกันเนี่ยไม่ต้องมากครับตลาดกิมหยงผมว่าเทศบาลมีนะที่ขีดเส้นเนี่ยตลาดน้ำท่วมผมเคยพูดกับอาจารย์จำเนียรนะฮะว่าเทศบาลต้องหลอกตอหม้อไอ้เสาคอนกรีตให้สูงขึ้นอีกเพราะของปีห้าห้าสามมันจะพ้นจะพ้นยอดเสา
นี่คือเรื่องที่น่าสนใจในศูนย์เรียนรู้เพื่อการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเมืองหาดใหญ่ที่เรานำเสนอในตามรอยเอเซอร์รายการสงขลามหาชน ทิศทางน้ำเครื่องมือที่ใช้กับน้ำการจัดการที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะมีมารายงานอย่างต่อเนื่อง ที่นี่สงขลามหาชนหมดเวลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ